ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทักษะหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นมากในยุคปัจจุบันนั่นก็คือทักษะในการสื่อสาร การพูดหรือว่าการสื่อสารหลายๆคนนะคะก็อยากที่จะพูดออกไปแล้วส่งผลดีทั้งต่อผู้พูดแล้วก็ผู้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถฝึกฝนกันได้ อย่าลืมนะคะว่าคำไหนที่มีคำว่าทักษะหรือว่า skill แปลว่าสิ่งเหล่านั้นเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าฝึกฝนได้นั่นเองค่ะ และคนที่อยากที่จะเป็นคนที่พูดดี สื่อสารดี อยากจะพูดแบบนั้นเพื่อที่จะให้เราอะเกิดนิสัยที่เป็นการที่ขัดเกลาให้ตัวเราเองเป็นคนที่พูดน่าฟัง หรือพูดง่ายๆก็คือว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นคนที่ฉลาดพูด รวมไปถึงการฉลาดทางอารมณ์ รวมไปถึงการที่เราจะพูดได้ดี เราต้องเข้าใจบริบทของสังคม และการฝึกฝนความสามารถในการสื่อสารในเชิงบวกให้มีประสิทธิภาพ สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราอ่ะจะลองพูดให้เป็นเหมือนกับคนฉลาดที่เขาพูดกันหรือที่เขาสื่อสารเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยในการพูด จะต้องมีเคล็ดลับยังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จะต้องเป็นคนคิดก่อนพูดเสมอ ก่อนที่เราจะพูดออกไปอะไรออกไปนะคะ ให้เราใช้เวลาคิดพิจารณาสักครู่หนึ่งก่อน ว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ซึ่งวิธีนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่ไม่จำเป็นได้ มีหลายครั้งที่การสื่อสารจากคนหนึ่งแล้วไปผ่านคนกลางแล้วไปสู่อีกคนหนึ่ง การถ่ายทอดเรื่องของการสื่อสารนั้นทำให้ส่งสารผิด เกิดความเข้าใจผิด เกิดการสื่อสารผิด ซึ่งสิ่งนี้เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาหรือว่าคิดสักครู่ก่อน ก่อนที่จะพูดเพื่อให้มั่นใจว่าคนที่เขารับเรื่องหรือคนที่เขารับสารต่อจากเราเนี่ย เขาจะสามารถเข้าใจในเจตนาในการสื่อสารของเราได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราจะต้องรู้จักระวังภาษากาย แน่นอนค่ะ เวลาเราพูดสัญลักษณ์ที่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดเนี่ย ก็คือสัญลักษณ์ทางภาษากายนั่นเอง เราสามารถใช้มือใช้ไม้ใช้ไม้มือไม้ ใช้มือไม้ ใช้สายตา ใช้ท่าทางในการประกอบการพูดได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการฝึกนะคะ มีการฝึกการสบตาเพื่อให้เห็นว่าเราอะกำลังที่จะสื่อสารกับเขาด้วยท่าทาง ด้วยความรู้สึก ด้วยอารมณ์ หรือด้วยความจริงใจแบบไหน การแสดงออกว่าเรามีส่วนร่วมในการสนทนา การทำแบบนี้จะช่วยแผ่ขยายพลังบวก แล้วก็ส่งต่อความมั่นใจของตัวเราเอง รวมถึงคนที่รับสารหรือคนที่รับฟังเราจะได้เห็นถึงความจริงใจที่เราต้องการจะสื่อสารนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ฝึกใช้คำพูดเชิงบวก หมายความว่าคำพูดหรือภาษาที่เราใช้ควรที่จะเน้นพูด ให้สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สามารถทำได้มากกว่าสิ่งที่เราพูด หมายความว่าคำพูดหนึ่งคำอะสามารถที่จะสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าเจตนาของเราอะมันมากกว่าสิ่งที่เราเอ่ยออกไป เพราะฉะนั้นคำพูดเชิงบวกเนี่ยมันจะสร้างความประทับใจ ทำให้สามารถคนที่เขาฟังเราเกิดความประทับใจ แล้วที่สำคัญเขาจะเห็นทัศนคติของผู้พูดด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดผลดีมากกว่าที่เราพูดไปเพื่อให้มันจบๆหรือเสร็จๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับใช้คำพูดเพื่อให้เหมาะสมและที่สำคัญต้องเป็นไปในเชิงบวกด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราจะต้องมีการฝึกฟัง คนที่จะสามารถพูดได้ดี แปลว่าเขาจะต้องเป็นนักฟังที่ดีก่อนค่ะ การสื่อสารเชิงบวกอย่างเดียว มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้สื่อสารด้วยการตั้งใจฟังอีกฝ่ายว่าจริงๆแล้วเจตนาที่เขาต้องการจะได้จากเราคืออะไร เราต้องฟังให้เข้าใจเจตนาของซึ่งกันและกัน เราถึงจะสามารถพูดคุย แสดงความคิดเห็น แสดงความสนใจ หรือว่าโต้ตอบ หรือว่าถาม หรือตอบคำถาม ให้ได้ตรงตามที่เขาต้องการที่จะ ต้องการที่จะฟังจากเรา หรือต้องการคำตอบที่แท้จริงนั่นเองค่ะ เพราะบางคนก็พูดไปเรื่อย พูดอ้อมค้อม พูดไปตอบไม่ตรงคำถาม ซึ่งเราอาจจะเคยเจอคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจฟัง ผู้ฟังที่ดีย่อมเป็นผู้พูดที่สามารถสื่อสารออกไปได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน และข้อต่อไปค่ะ เราจะต้องมีการปลูกฝังความคิดเชิงบวก ปลูกฝังความคิดเชิงบวก อ๋อ ลิ้นพันกันไปนิดนึงนะคะ อาจจะฟังดูแล้วแบบ คืออะไรการปลูกฝังความคิดเชิงบวก การที่เรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยค่ะ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและนำไปสู่การมีความคิดที่จะสะท้อนออกมา เพราะว่าคำพูดความคิดมันมาจาก ลักษณะภายในมาจากจิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราได้รับการปลูกฝังด้วยคำพูด หรือสิ่งดีๆเชิงบวก มันจะทำให้เวลาเราสื่อสารหรือแสดงออกไปก็ย่อมเป็นทัศนคติที่ดี ทำให้คำพูดของเราที่พูดออกไปในแต่ละครั้ง มันมาจากความจริงใจหรือความรู้สึกภายในค่ะ และก็เราต้องไม่ลืมที่จะฝึกใช้คำพูดเหล่านั้นด้วย ควรเน้นการพูดที่จะสามารถให้ได้รับประโยชน์มากกว่าได้รับโทษ ถ้าสิ่งที่เราต้องการจะพูดหรือสื่อสารออกไป หนึ่ง ผู้ฟังไม่ได้ประโยชน์ สอง ทำให้เกิดผลเสียหายกับบุคคลที่สาม สี่ เราเองก็ไม่มีความสุขที่จะสื่อสารเรื่องนั้นออกไป ถ้าถึงมันเป็นเรื่องที่ควรพูดแต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย สิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่ควรที่จะนำมาพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าหลายๆคนที่เป็นคนที่มีความฉลาดในด้านการสื่อสารหรือความฉลาดในด้านการพูด จะสามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็เลือกเรื่องที่มีความเหมาะสมและควรที่จะนำมาถ่ายทอดหรือนำมาสื่อสารออกไปได้ดีนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลครูเก๋คิดว่าขึ้นอยู่กับเจตนาของเราด้วย ถ้าเรามีเจตนาที่ดี ต้องการจะพูดเพื่อให้มันเกิดคุณค่ากับผู้คน ต้องการจะพูดเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เป็นการพูดเพื่อเสี้ยมให้คนนี้เกลียดคนนั้น พูดให้คนนี้ทะเลาะกับคนนู้น หรือพูดไปเรื่อยเสียงดังเอะอะโวยวายไปเรื่อย ครูเก๋ขึ้นรู้ว่าถ้ามันเป็นเจตนาที่ดี การสื่อสารนั้นจะเป็นการสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support กำลังใจให้ครูเก๋ด้วยการกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน วันนี้สวัสดีค่ะ